สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งยงเมืองประชา กับช่อง TV มาตรฐานสู่ความนิยม ก่อนอื่นเองต้องขอขอบคุณ FC ที่ร่วมสนับสนุนช่องทีวีนะครับดังรายชื่อต่อไปนี้ สำหรับท่านที่สนับสนุนมา 1,000 บาททางช่องเราเองก็มีของสมนาคุณให้นะครับเป็นกระดานหมากรุกพร้อมตัวสวยงามแบบนี้ครับผม วันนี้เองผมมีเกมการแข่งขันหมากรุกรอบชิงชนะเลิศนะครับที่อำเภอบางปะกง ฉะเชิงเทราซึ่งเป็นการพบกันระหว่าง อาจารย์บุญสืบแซ่เฮงเซียนแหว่ง พบกับหน่อยขุนทองคำนะครับเกมจะสนุกสนานยังไงพวกเรามารับชมเกมกันเลยนะครับ สำหรับหมากฝ่ายขาวที่พวกเราเห็นอยู่นี้ก็เป็นของหน่อยขุนทองคำและหมากฝ่ายแดงทางด้านผู้ชมนะครับก็จะเป็นของอาจารย์บุญสืบแซ่เฮง เปิดเกมมาอาจารย์หน่อยขุนทองคำเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับเดินคนขึ้นมาตั้งรับณตำแหน่งชอชิง7อาจารย์บุญสืบเองก็ขึ้นเม็ดมาณตำแหน่งชอชิง2นะครับ แผ่นนี้เป็นการสู้รบกันในแผ่นที่2นะครับซึ่งแผ่นแรกผลออกมานะครับเสมอกันไป ต้องมาตัดสินกันในแผ่นที่2ว่าใครชนะก็จะได้แชมป์ไปเลย ครับ หากถ้าเกิดยังออกมาเสมออีกนะครับก็จะต้องเจอหมากป้องมาตัดสินนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ใครชนะ นะครับก็ถึงกับแชมป์ และจะมีแต้มเด็ดแต้มเซียนยังไงนะครับ เรามารับชมเกมนะครับที่กำลังขึ้นตัวหมากกัน จากหน่อยขุนทองคำนะครับทิ่มเบี้ยสูงไปณตำแหน่งคอควาย5อาจารย์บุญสืบเองนะครับก็ทิ่มเบี้ยสูงมาณตำแหน่งขอไข่4ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 26 มกราคมต้นปี 2019 นะครับ ถือว่า ผ่านมาแค่1ปีนี้เองนะครับ จังหวะนี้เองอาจารย์ หน่อยขุนทองคำก็ขึ้นม้ามาณตำแหน่งคอควาย6นะครับ เปิดเป็นม้าโยงขวานะครับอาจารย์บุญสืบเองก็ขึ้นม้ามาณตำแหน่งงองู2เช่นกัน เราจะได้เห็น การขึ้นลูกหมากของเซียนกันนะครับสำหรับลำดับเซียนเองนะครับอาจารย์บุญสืบเองก็อยู่ในลำดับที่1ของทำเนียบเซียน32คนนะครับด้วยคะแนน 2,706 คะแนน และอาจารย์หน่อยขุนทองคำนะครับก็อยู่ลำดับที่7ด้วยคะแนน 2,527 คะแนน หน่อยขุนทองคำหรือดานุภพสังสุวรรณเองนะครับที่พวกเรารู้จักกันดี จังหวะนี้เองหน่อยขุนทองคำขึ้นม้ามาณตำแหน่งจอจาน7เป็นม้าโยงขวาแล้วนะครับ เบี้ยอาจารย์บุญสืบก็ทิ่มถุงมาณตำแหน่งฉอชิง4เบี้ยของหน่อยขุนทองคำนะครับ ก็ทิ่มสูงไปณตำแหน่งฉอชิง5ยันไว้เลยนะครับ ถึงจังหวะนี้ว่าจะเป็นอย่างไร อาจารย์บุญสืบขึ้นม้าโยงขวามาณตำแหน่งฉอชิง3ปกติเราจะเห็นเซียนแหว่งเล่นกันในเรื่องของม้าเทียมตั้งรับนะครับวันนี้เปิดมาม้าโยงขวาก็เป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับ FC นะครับทางด้านผู้ชมเลยที่เห็นกันชัดๆนะครับสำหรับหมากฝ่ายแดงของอาจารย์บุญสืบว่าจะแปรกระบวนกันอย่างไร ตรงนี้หน่อยขุนทองคำก็ขึ้นโคนไปณตำแหน่งฉอชิง6นะครับ โคนขึ้นไปได้อย่างสวยงาม อาจารย์บุญสืบขึ้นโคนมาณตำแหน่งจอจาน2เช่นกัน จังหวะนี้หน่อยขุนทองคำ เห็นว่าทุกอย่างพร้อมนะครับ เพื่อต้องการให้ขุนอยู่ในที่ปลอดภัยก็เลยนำขุนเข้าป้อมณตำแหน่งฉอชิง7ครับผม เบี้ยของอาจารย์บุญสืบก็ทิ่มสูงมาณตำแหน่งจอจาน4หน่อยเองขึ้นโคนมาณตำแหน่งงองู7
กดชี้ ไปเป็นชี้นำ
เม็ดของอาจารย์บุญสืบก็ขึ้นสู่กลางกระดานอีกครั้งหนึ่งณตำแหน่งจอจาน3สวยงามทีเดียวนะครับ หน่อยขุนทองคำทิ่มเบี้ยสูงไปณตำแหน่งชอช้าง5เปิดศึกทางด้านนี้แล้วครับหลังจากขึ้นตัวหมากกันแล้ว อาจารย์บุญสืบนำเรือมายึดครองไว้ก่อนณตำแหน่งขอไข่1นะครับเพื่อต้องการส่งเบี้ยมาทิ่มไล่ม้าขวาทางด้านนี้หรือเปล่า จังหวะนี้หน่อยขุนทองคำก็ใช้เวลาคิดอยู่พักใหญ่นะครับ สำหรับจังหวัดฉะเชิงเทราเองพวกเราก็คงรู้จักกันดีสำหรับวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับหลวงพ่อโสธรพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง ของจังหวัดฉะเชิงเทราหรือแม้แต่วัดสมานรัตนาราม ตลาดน้ำบางค้านะครับ ตลาดบ้านใหม่100 ปี สวนปาล์มฟาร์มนก150 ไร่เนี่ยถือว่า พาครอบครัวไปเที่ยวได้นะครับกับบุตรหลาน หรือแม้แต่เขตรักษาอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในพื้นที่กว่า 67,000 ไร่ รวมทั้งสัตว์ป่านานาชนิดนะครับ สำหรับช่วงนี้เป็นช่วงโควิด -19 ใครที่กลัวการแพร่เชื้อระบาดนะครับต้องการรับเชื้อโดยตรงก็เข้าป่าไปหาค้างคาวป่าโดยตรงได้ครับผม จังหวะนี้หน่อยขุนทองคำนะครับก็นำเรือณตำแหน่งยอหญิง8มาชอช้าง8แหม เอาเรือออกมานะครับหลังจากคิดจะแปรขบวนกันอย่างไร จังหวะนี้เอง เบี้ย ของอาจารย์บุญสืบนะครับณตำแหน่งคอควาย3ก็ทิ่มสูงขึ้นมา เรามาดูกันว่าจะเป็นการสู้รบกันแบบไหนนะครับ หน่อยขุนทองคำก็เลยนำเบี้ยณตำแหน่งฉอชิง5นะครับกินสวนเข้าไปณตำแหน่งจอจาน4แน่กินผ่าหมากเข้าไปแล้วนะครับ ถึงจังหวะนี้ จารย์บุญสืบนำเบี้ยกินคืนเข้ามาณตำแหน่งจอจาน4เช่นกัน สู้รบกันในแดนกลางแล้วนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ถือว่าขึ้นหมากกันได้อย่างรัดกุมทีเดียว เรือ หน่อยขุนทองคำณตำแหน่ง กอไก่8นะครับก็ออกคลองมาณตำแหน่งฉอชิง8เพื่อที่ต้องการนำขุนหลบไปในที่ที่ปลอดภัยหรือเปล่า ขุนจารย์บุญสืบก็ขึ้นมาณตำแหน่งงองู3นะครับ มาแล้วจ้า ขุนผีชีพทะยานขึ้นมาแล้วนะครับ หน่อยขุนทองคำนำขุนหลบไปยังตำแหน่งคลอง8เพื่อให้ปลอดภัยก่อนนะครับเพื่อนำเรือเปิดคลองเรือออกมา จังหวะนี้อาจารย์บุญสืบ ต้องการให้เรือผูกถึงกันนะครับ ก็เลยนำขุนขึ้นป้อมณตำแหน่งคอควาย2ครับผม หน่อยขุนทองคำขยับขุนมานะครับณตำแหน่งงองู8เพื่อต้องการมาเข้าป้อมทางนี้นะครับดูแล้วจะปลอดภัยกว่า จะได้ขยับขยายใช้อาวุธหนักได้อย่างเต็มกำลัง อาจารย์บุญสืบก็นำเบี้ยณตำแหน่ง ขอไข่4นะครับ เปิดทางเรือเลยนะครับเห็นว่าขุนจะมาทางนี้ก็เลยเปิดคลองเรือเส้นนี้นะครับกินสวนเข้ามาณตำแหน่งคอควาย5นี่แน่นั่นแน่ หลายนะครับแต้มนี้ หน่อยขุนทองคำนำเบี้ยขอไข่6นะครับกินสวนขึ้นไป นี่แน่ เรือของอาจารย์บุญสืบเองนะครับณตำแหน่งขอไข่1ก็กลับมาช่วยทางนี้นะครับเพราะเห็นมีเรือกดอยู่ นี่เอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ถึงจังหวะนี้หน่อยขุนทองคำก็ใช้เวลาครุ่นคิดนะครับว่าจะแปรขบวนอย่างไร สำหรับจังหวัดฉะเชิงเทราเองนะครับที่ คนทำชื่อเสียงให้แก่ประเทศนะครับรวมทั้งจังหวัดเองก็น่าจะเป็น นางงามจักรวาลนะครับอย่างพรทิพย์นาคหิรัญกนก ซึ่งเป็นนางงามจักรวาลคนที่2ของไทย เมื่อปี 1988 นะครับและเป็นนางสาวไทยปี 2531 นะ ต้องบอกว่าเป็นคนที่2รองจากอภัสราหงสกุลเมื่อครั้งปี 2508 โน่นนะครับ ถือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมากๆจังหวะนี้หน่อยขุนทองคำก็นำม้าณตำแหน่งคอควาย6นะครับ ออกไปขยายหมากทางด้านกอไก่5นี่นะ เรืออาจารย์บุญสืบเองนะตำแหน่งยอหญิง1นะครับก็มาตีเรือคู่ไว้นะตำแหน่งชอช้าง1หน่อยขุนทองคำนำเบี้ยณตำแหน่งชอช้าง5กินสวนเข้าไปนะครับณตำแหน่งชอชิง4เพื่อเปิดคลองเรือนี่แน่นั่นแน่ หลายนะครับ อาจารย์บุญสืบเอาเม็ดกินทะยานขึ้นมาณตำแหน่งชอชิง4ถือว่าสวยงามจริงๆนะครับแต้มนี้ จังหวะนี้เองนะครับ โคนก็ขึ้นสู่กลางกระดานอีกครั้งหนึ่งณตำแหน่งคอควาย6แอบกระบวนซ้ายขวาแล้วนะครับ จังหวะนี้เองอาจารย์บุญสืบมองดูแล้วน่าจะเป็นการได้เปรียบนะครับก็เลยทิ่มเบี้ยสูงไล่โคนมาณตำแหน่งจอจาน5นี่แน่แน่แต้มนี้สวยงามทีเดียวนะครับ เบี้ยก็เลยกินสวนเข้าไปณตำแหน่งจอจาน5กินสวนเข้าไปแล้วนะครับ เม็ดกินมาและจังหวะไล่โคนพอดี แต้มนี้ถือว่าเม็ดยืนเด่นสง่าเป็นพระเอกเลยนะครับ หน่อยขุนทองคำก็ใช้เวลาคิดอยู่พักหนึ่งว่าจะขึ้นโคนหรือถอยนะครับหรือกลับไปแต้มนี้ สำหรับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่มีชื่อเสียงอีกน่าจะเป็นนักการเมืองนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังและอยู่ในพรรคใหญ่ไม่ว่าจะเป็นจตุรนต์ฉายแสง หรือแม้แต่ดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ของเรา และยังมีชื่อเสียงโด่งดังอีกนะครับน่าจะเป็นโปรโมเตอร์ ทรงชัยรัตนสุบรรณ หรือแม้แต่นักมวยนะครับ ที่อ่อนซ้อมไปหน่อย อ่อนซ้อมรักไปหน่อยน้องน้อยเขาจึงเปลี่ยนไป อ่อนซ้อมใจ ร่างกายรักจึงอ่อนแอ แม่วันนี้พิธีกรสวมหัวใจสามารถพยักอารมณ์มาดีนะครับเสียงอาจจะดีกว่าต้นฉบับก็ไม่เป็นไรครับผม เมื่อคิดอยู่นานนะครับหน่อยขุนทองคำก็เลยนำโคน ขึ้นไปณตำแหน่งฉอชิงห้า สวยงามทีเดียวนะครับ จังหวะนี้อาจารย์บุญสืบก็ทำแต้มต่อเนื่องทิ่มเบี้ยสูงไล่คนทันที ทิ่มเบี้ยสูงไล่คนทันทีมาแต้มนี้แล้วนะครับ สู้กันดุเดือดเผ็ดมันนะครับตัวหมาก ถึงกับร่างพีชีพกระเจนกระจาย นะครับทิ่มไล่โคนมาตำแหน่งนี้โคนก็ถอยกลับมาตั้งรับณตำแหน่งชอช้าง6นะครับถอยแล้วจ้านั่นแน่ จังหวะนี้เอง อาจารย์บุญสืบเห็นเป็นทีทำก็นำม้าขึ้นมาขยี้ณตำแหน่งจอจาน4ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ เรามาวิเคราะห์หมากถึงตำนี้ หมากของ หน่อยขุนทองคำจังหวะที่ ทิ่มเบี้ยสูงแต้มนี้นะครับกินผ่าเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องกลับมาตั้งรับเพราะว่าเม็ด อาจารย์บุญสืบเดินยืนเด่นสง่ากลางกระดานทีเดียวนะครับ เบี้ยจากเป็นนอกในชัยยาเสียเปรียบกลับมามีพลังขึ้นมาทันทีนะครับแหมถ้าทิ่มเบี้ยสูงมาได้หงายเนี่ย แต่นี้ต้องหาทางแก้ไขนะครับ หมากเริ่มเป็นรองนิดๆนะครับสำหรับหน่อยขุนทองคำแหม ต้องประคองตัวนะครับเพื่อสู้กันแผ่นที่3หมากกล้องดีกว่า หน่อยขุนทองคำก็เลยใช้ม้าณตำแหน่งจอจาน7นะครับถอยลงมาตั้งรับณตำแหน่งคอควาย8ก่อนนะครับเพื่อต่อเม็ดได้นะครับแต้มนี้ อาจารย์บุญสืบก็ปูเบี้ยริมขึ้นมาณตำแหน่งยอหญิง4ต่อเนื่องแน่กับเบี้ยทรงมีพลังขึ้นมาทันทีนะครับ เมื่อเห็นเบี้ยมานะครับก็เลยทิ้งเบี้ยริมสวนขึ้นไปนี่แน่ จังหวะนี้เองนะครับอาจารย์บุญสืบก็นำม้ามาไล่เรือแต้มสอบกลับทันทีณตำแหน่งฉอชิง6นี่แน่นั่นแน่หายนะครับจะเกาะกิน2นี้ไล่เรือแต้มนี้อยู่นะครับ ขุนทองคำต้องดูให้อย่างถี่ถ้วนนะครับแหมถ้าลูกนี้โดนกินฟรีอีกอาจจะเป็นรองหรือเปล่า 2-1 เนี่ยจังหวะทำต้องกินนะครับ ก็เลยหลบเรือมาคลอง8ณตำแหน่งยอหญิง8 จังหวะนี้เองเบี้ยณตำแหน่งชอช้าง4ก็กินสวนมายอหญิง5ลิกระดานี่แน่สวยงามทีเดียวนะครับ โคนก็เลยกิน จังหวะนี้นะครับกินไล่โคนแต่โคนก็ฉลับขึ้นไปนะครับข้างเม็ดทันทีณตำแหน่งชอชิง5นี่แน่ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ เมื่อโคนขึ้นตำแหน่งกลางกระดานนะครับจารย์บุญสืบก็นำโคน ตั้งรับนะครับขึ้นมาสู่ณตำแหน่งจอจาน3เช่นกัน รับมารับไปนะครับ เม็ดของหน่อยขุนทองคำก็ขึ้นมาต่อณตำแหน่งงองู6สู่ลบกลางกระดานนะครับจับตาดูให้ดี โคนของอาจารย์บุญสืบก็ขึ้นมาณตำแหน่ง จอจาน4ทันที ไม่ได้กลัวเก่งนะครับนำโคนมาต่อทิ้ง หน่อยขุนทองคำต้องการละลายหมากก็เลยกินเม็ดแรกเข้าไป นี่แน่ กินแรกเม็ดแล้วนะครับรู้สึกลดความอึดอัดลงโคนก็กินสวนเข้ามา กับทำให้โคนยิ่งเข้ามาจู่โจมหรือเปล่าเนี่ยจังหวะหน้าโคนโคนแรงเหลือเกินนะครับของอาจารย์บุญสืบเนี่ย ขุนทองคำก็เลยนำเรือณตำแหน่งฉอชิง8นะครับ ขึ้นมากันตาลุกเผื่อเรือมาเกาะคลองนี้นะครับ ทำได้ดีทีเดียวจังหวะนี้ ก็เป็นตาเดียวกับที่อาจารย์บุญสืบยกม้ามาไล่เรือณตำแหน่งชอช้าง5หมากเริ่มจะติดนะครับของหน่อยขุนทองคำ อาจารย์บุญสืบเองก็ถือว่าเหนียวแน่นเนาะเป็นการบุกอย่างต่อเนื่องทีเดียว เรือณตำแหน่งชอชิง7ก็ลง ย่อมานะครับณตำแหน่งจอจาน7อีกครั้งหนึ่ง หลบตาม้านะครับ จังหวะนี้เอง อาจารย์บุญสืบก็หงายเบี้ยเข้าฮอตนะครับเพื่อรวมตัวสำหรับการบุกอีกครั้งหนึ่ง จากเบี้ยนอกในชัยยานะครับกลับมาได้หงายแต้มนี้ณยอหญิง6ถือว่าสวยงามทีเดียว ถึงจังหวะนี้อาจารย์หน่อยก็ คิดอยู่นะครับว่าจะทำอย่างไรเอาเรือกินเบี้ยหงายหรือเปล่าจะเจอม้าสอกกลับแต้มนี้ค่อมเรือไหมครับ อาจารย์หน่อยก็ใช้ เวลาคิดอยู่นานนะครับว่าจะเอาอย่างไรดีหรือกระชากเรือมาหลบแต้มนี้ ถึงจังหวะนี้นะครับดูแล้วเบี้ยหงายจะมีพลังกลับมาก่อกวนหรือเปล่าก็เลยนำเรือกินเบี้ยหงายเข้าไปณตำแหน่งยอหญิง6อาจารย์บุญสืบนำม้ามาคว่ำเรือทันทีณตำแหน่งชอช้าง8สวยงามครับแต้มนี้ กินแล้วนะครับ2เบี้ย1ม้าแลกเรือนะครับยังไงก็เอานะครับกินเบี้ยสวนเข้าไป อาจารย์บุญสืบนำม้ากินเรือณตำแหน่งจอจัน7กินสวนเข้ามาแล้วนะครับ จังหวะนี้หน่อยขุนทองคำก็ดูแล้วนะครับว่าจะใช้ขุนกินหรือม้ากินแหมถ้าม้ากินเรือโคนลงมาปักอีกนะครับ โคนแรงเหลือเกินก็เลยนำขุนกินขึ้นไปณตำแหน่งจอจัน7 แม่จังหวะนี้นะครับ อาจารย์บุญสืบเลยต่อเรือทิ้งนะตำแหน่งยอหญิงหนึ่งเพื่อชิงความได้เปรียบของเรือออกมาตีลูกได้นะครับจังหวะนี้เรือหนีไม่ออกต้องกินทันทีกินไปแล้วนะครับ อาจารย์บุญสืบกินกลับขึ้นมายึดครองเรือแหม ดูจังหวะนี้ให้ดีนะครับ ถึงจังหวะนี้โคน ก็สอกกลับมาไล่ม้านะครับเพื่อต้องการเรือมาตีลูกแต้มนี้นี่แน่ ม้าก็ฟาดเบี้ยฟรีไปณตำแหน่งหน้าขุนทันที ชุลมุนวุ่นวายแล้วนะครับ เราสังเกตดูว่า ม้านะครับของหน่อยขุนทองคำเนี่ยกลับมาห่างไกลเหลือเกินนะครับกว่าจะกลับมาช่วยพวกได้จะทันหรือเปล่า ว่าแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็เลยถอยคนลงมาไล่ม้าณตำแหน่งฉอชิงเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง เป็นจังหวะเดียวกับอาจารย์บุญสืบเล่นอาวุธหนักนะครับนำเรือมากดทันทีนี่แน่ โอ้เจ็บแสบมากนะครับ ถึงจังหวะนี้เองนะครับหน่อยขุนทองคำเองก็อึดอัดนะครับ การแก้หมากก็ทำไปได้ยากเหลือเกินนะครับ สำหรับแผ่นนี้นะครับมาถึงตรงนี้เกมบันทึกหมากก็จบลงอาจารย์หน่อยขุนทองคำก็ต้องยอมแพ้เพราะสุดท้ายถอยโคนมาช่วยนะครับลักษณะแต้มนี้ม้าก็ควงกลับไปกินโคนแต้มนี้นะครับถึงว่าลงมาผูกแต้มไหนก็แล้วแต่นะครับโคนก็จะตีมาทุกแต้มนี้ เพราะฉะนั้น ก็ถึงกับแพ้นะครับปลายกระดานเพราะเหลืออาวุธหนักอีกหนึ่งตัว เกมนี้นะครับสำหรับการ รอบชิงชนะเลิศก็เป็นอาจารย์บุญสืบนะครับ ที่สามารถคว้าแชมป์ไปได้ในแผ่นที่2ด้วยผลการชนะของหน่อยขุนทองคำนะครับ สำหรับเกมนี้ผมมองว่าก็มีแต้มเด็ดหลายแต้มนะครับซึ่งเป็นการขยายตัวหมากแล้วก็เล่นกันได้ดีทีเดียว ก็ฝากพวกเราด้วยนะครับสำหรับช่อง TV มาตรฐานสู่ความนิยม และช่วงนี้ขอให้พวกเรารักษาสุขภาพหน่อยนะครับในการดูหมากรุกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นช่วงโควิด -19 ไปไหนต้องสวมแมสหน้ากากเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 วันนี้เป็นต้นไปด้วยไม่งั้นจะมีความผิดด้วยความปรารถนาดีจากช่อง TV มาตรฐานสู่ความนิยมแล้วพบกับผมใหม่ ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม